ใกล้ใกล้กัน ดังกับเราได้อยู่ในฝัน เมื่อตัวฉันได้มาอยู่ใกล้เธอ
โอเคไหม
อืม โอ้ท่านผู้ชมเยอะเลยเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมเยอะเลย
อ่ะนันจะจัดแล้วเนี่ย
พร้อมยังได้ดิพร้อมยัง
อ่ะ
แต่ว่ามาดูใกล้ๆได้นะแต่ว่านั่งตรงนี้ก็ได้พร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวทีละมายากลแล้วกันโกติดยัง
เอาแล้วเริ่มแล้วเนี่ย
โอเค
อ่ะ
เอานะ
อ่ะดูดูดู อ่า
หนึ่งรอบ
ไม่อย่างนั้นสิหู
เอา ดอกไม้
<laughs>
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
เอาไปหนึ่งมายากลก่อน มายากลที่สอง
ไม่เล่นแล้ว
ให้ดูกระเป๋าตังค์พี่เน มีกี่บาท
ร้อยเดียว
มีกี่บาทครับ
เดินร้อยเดียว
กล้องจับดูนะครับ มีแค่ร้อยเดียว
เฮ้ย
มีร้อยเดียวมีร้อยเดียวนะ เฮ้ย โอ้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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันมี โอ้ยังอยู่นี่ตังยังอยู่ตังยังอยู่
เราขึ้นได้อะ
เมื่อกี้ก็เกือบมองเกือบจับภาพไปอื่นได้
เออ
นะ
ไปแล้ว
ลูกบอลลูกบอลขอตัวแทนหนึ่งคนมาตรงนี้หน่อยขอตัวแทนหนึ่งคนมาตรงนี้หน่อยเร็ว
อ่ะไอ้มาไอ้
มา
อ่ะไอ้มา
อันนี้คือหนึ่งลูกบอลสองลูกบอลใช่ไหม เอ้ย ลูกบอลลูกบอลลูกเฮ้ยลูกบอลลูกเยอะ แบบนี้ ทีละลูกก่อนกัน ดูนะ ดูดีๆลูกบอลสีได้ ถูกต้อง อยู่ไหน โอเคนะดูดีๆนะ อยู่ไหน อยู่นี่
เอากระเป๋า
อันนี้ลูกบอลทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ลูก สามลูกใช่ไหมดูดีๆนะกล้องจับไว้
อ่ะ
ลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกครับ สามลูกนะ นับก่อนหนึ่งสองสามใช่ไหม ดูดีๆนะจากลูกกลมๆใช่ไหม แบมือมา กล้องจับดีๆ
เฮ้ย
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 เป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นกลมๆหรือสี่เหลี่ยมวะเนี่ย อันนี้เก็บไว้ก่อน
ไอ้ดูทันป่ะเนี่ย เอาไม่ทันเลย
ทีนี้เดี๋ยว เมื่อกี้มีของเล่นอยู่คันหนึ่งรถคันเล็กๆรถคันเล็กๆไปไหนเมื่อกี้เอามาคันนึงก่อนเร็ว รถคันเล็กๆเอามานี่ก่อนเลยมา
<laughs> อ่ะอ๋อคันใหญ่คันใหญ่
จริงๆแล้วคันนี้มันคันใหญ่ครับ
อ่ะ
เราจะเอาคันเล็กๆที่อยู่ข้างในนี้นะครับนี่นะครับ เอาไว้นี่ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เนจะเสกให้รถคันนี้วิ่งเข้าไปในลูกโป่ง ดูไหมดูไหม ดูดีนะให้ตรวจรถก่อน เดี๋ยวไม่เป่ารอ เป็นไงบ้าง มา ให้กล้องตรวจนี่คือรถธรรมดานะครับ
รถธรรมดา
ตรวจหน่อยครับ เป็นรถธรรมดาหรือเปล่า ธรรมดานะ
<laughs>
ดูดีๆนะ มันจะวิ่งเข้าไปยังไง หนึ่ง สอง สามยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า นี่เริ่ม อุ้ย เดี๋ยวมากัน จะเล่นมายากลเดี๋ยว
เฮ้ย
ดูหนึ่งสองสามเฮ้ย เข้าไปแล้วเห็นไหมก็จับหน่อย ให้เด็กให้ดวงดูหน่อยเปล่าเข้าได้เปล่า
เฮ้ยวิทยากรตกใจหมาไป
เห็นเปล่าเข้าไปยัง เดี๋ยวพี่ได้แกะออกก่อน มันเข้าไปลึกต้องแกะออก จะไปหนึ่งมายากลแล้ว ทีนี้ คนนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนแล้วขอตัวแทนหนึ่งคนใครก็ได้มานี่เลย
มา มานี่เลยมานี่เลยอ๋อกลัว
มาเร็ว
มาหนูมาเร็วมา
มาหนึ่งคนมา
ตัวแทนหนึ่งคนอ่ะ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เย็นนี้ครับเย็นนี้ครับเย็นนี้เย็นนี้ใกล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 ้อ่ะ
ถือไว้ครับถือไว้
จับไว้จับไว้
ถือไว้ เดี๋ยวพี่เดชจะมัดยางนะเดี๋ยวพี่เดชจะมัดยาง
<laughs>
เดี๋ยวพี่เดชจะมัดยางที่กล่องแล้วก็จะให้น้องๆได้ตรวจกันดูกล่องไว้ เป็นไงบ้าง สมบูรณ์ดีไหม นี่ให้กล้องดูแล้วนี่สมบูรณ์ดีนะครับ
อ่า
ให้ตรวจทีละคน
อืม
ตรวจทีละคน ให้จับเลยให้จับเลย
จับมึงละ ของแท้ปะ
โอเคไหมสมบูรณ์ดีนะ แล้วทีนี้ลูกแก้วไม่อ่อนนะลูกแก้วไม่อ่อนนะ ให้จับก่อน แข็งหรืออ่อน แข็งใช่ไหม ให้เนี่ยลองนี้จับดูแข็งหรืออ่อน
เอาครับ
ลูกแก้วนี่แข็งป่ะ
พยักหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่เดชจะเสกลูกแก้วนี้เข้าไปอยู่ในกล่องนี้ให้ดูโอเคไหมให้ตรวจดูอีกทีเพื่อความแน่ใจ
อ่ะแข็ง
แล้วทีนี้พี่เดชบอกว่าให้นับ1 ถึง 3พร้อมๆกันพร้อมๆกันนะ เริ่มยัง
หนึ่งก่อน
หนึ่ง
1 2 3
สอง
ตัวดู มันเข้าไปแล้ว
มันเข้าไปได้ไง
เข้าไปได้ไงวะ
บุรีบุรีบุรี
มันเข้าไปได้ไง
ยางมันก็มัดอยู่เนี่ยให้กล้องดูยางมันก็มัดอยู่นะ ต่อไป ตัวสุดท้ายใครชอบเลี้ยงหนอนมั่ง ใครกลัวหนอนบ้างใครกลัวหนอนบ้าง นี่ เดี๋ยวพอพี่เนเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เนจะแบ่งให้เอาหนอนไปเลี้ยง นี่ครับหนอนครับ หนอนครับกล้องตรวจหนอนหน่อยครับ อันนี้หนอนที่ผมจับได้มาตรงหน้าปากซอย
เฮ้ยหนอนหนอนอย่าปลอมพี่วะเนี่ย
เฮ้ยหนอนไม่ใช่เหยื่อปลอมครับหนอน พร้อมหรือยัง มาเลย เฮ้ยหนอนมันเลื้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนอนเลื้อยอ่ะ เฮ้ยหนอนเลื้อย เดี๋ยว เราจับดูเราจับดู เอามือมาอย่างนี้เร็ว นี่ ลองจับหัวมันดู ลองจับหัวมันดู เฮ้ย เดี๋ยวมันอาจจะตอนนี้เดี๋ยวพี่เนยให้มันลงไปในแก้วดีกว่า เดี๋ยวหาว่ามีเชือกไม่มีเชือกนะเห็นไหมพี่เนยเอาอย่างนี้ ดูนะว่ามันมีเชือกหรือเปล่านะ คือพี่เนยขาดความอบอุ่นต้องให้หนอนหอมแก้มทีนึงโอเคไหม หอมแก้มหน่อยนี่ เอาอีกทีนึงไหมอีกทีนึงไหม ให้หนอนหอมแก้มไหมเนี่ยมา
นี่กัดด้วย
หนอนตัวนี้มีชื่อว่าโมโซ่ หนีไม่ดูแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับกราฟฟิตี้สาขา